ประมาณทีนี้รถตู้มันรถตู้มันสามารถนั่งได้สิบเอ็ดคนได้นะก็ยัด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 ไป พอยัดไปขึ้นมาก็หลายแหละ พอไปถึงไอ้เชียงรายท่านก็เลย เราก็จอด จอดอยู่ก็ไร่แหละ แล้วก็ถวายกาแฟกาแฟ ท่านก็เลยบอกว่าโยมฉันจะไปต่อ ฉันจะไปป่าชา ป่าชาท่าขี้เหล็กอย่างเงี้ยแต่ฉันเนี่ยไม่มีทุน ฉันไม่มีค่าน้ำมันรถจะเหมารถต่อ ฉันจะขอปัจจัยเงินทองโยมจะได้ไหมบอกว่าได้ เราก็ให้ไป ญาติโยมไอ้ลูกศิษย์เนี่ยมันก็ให้ไปสามสี่พันกว่าบาทนะ เพราะคำนวณไปแล้วมันก็ไกลอยู่แล้วประมาณสักสี่ห้าพันนี่ ถ้าไปเหมารถเขานี่ก็น่าจะไปได้อยู่ พอจะได้ปัจจัยเงินทองไปแล้วโยมเนี่ยโยมคิดจะทำบุญถวายผ้าผ้าผ้าจีวรบ้างไหม เพราะว่าเจ็ดแปดรูปนี่แปดเก้ารูปเนี่ย พื้นละพันเจ็ด ผ้าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ไปไปมามาพวกนี้ก็ไม่ค่อยไม่ได้มีปัจจัยเงินทองมากนะนะ ก็เลยให้ได้ได้ไปแค่สองสามองค์เท่านั้นแหละ
ครับ
พอได้ไปสองสามองค์ทั้งนี้ก็เลยพอแต่พระได้ไปแล้วบอกว่า ท่านพระอาจารย์ฉันมีเงินจำกัดแบบนี้ ฉันไม่มีเงินมากฉันมีเงินจำกัดก็เลยอยากจะถวายพระอาจารย์แค่สามสี่องค์ แต่เหลือนั้นพระอาจารย์ก็แบ่งๆกันไปอย่างเงี้ย ทีนี้พอแต่เอาเงินไปถวายเขาแล้วมันก็เกิดความลังเลสงสัยว่าเราทำกับพระจริงหรือพระปลอม เออ เราทำกับพระจริงหรือพระปลอมวะนี่วะคิดคิดไม่ตกอ่ะ พอคิดไม่ตกขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ตัวอ้วนนี่มาหา หลวงพ่อฉันน่ะคิดไม่ตก ฉันนี่ทำบุญกับพระจริงหรือพระปลอม
สงสัย
เออเกิดความสงสัย
เกิดสงสัย
พอเกิดความสงสัยขึ้นมาก็หลวงพ่อก็ได้ยินเทวดาก็พูดอยู่บนฟ้าน่ะ โอ้ยไอ้เงินแค่นี้ไม่ต้องไปเสียดายหัวมันดอก ว่าหายก็หายไปถ้าไม่พอใจแล้วจะเอาให้คืนก็ได้
โอ้
สมบัติแต่แค่เงินแค่นี้เออ พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาปั๊บเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเทวดาเขาได้ยินนะว่าอยู่บนฟ้านี่นะ เขาบอกว่ามึงเนี่ย เขาเรียกว่าทำบุญเนี่ยไม่ขาด
อ๋อ
คือตัดใจไม่ขาด
ครับ
ถ้าคิดจะให้ทำไมต้องไปคิดมากเขาจะเอาไปทำไมเขาจะเป็นเขาจะหลอกลวงแล้วก็ช่างหัวมันแปลงคิดมากทำไม แต่อย่าไปคิดว่า จริงหรือไม่จริง
ครับ
ให้คิดว่าผู้ขอน่ะ เขาไม่ต้องการความผิดหวัง ไอ้คำว่าผู้ขอนี้เนี่ยเขาไม่อยากเรียนรู้ความว่าผิดหวัง ในเมื่อเราพอมีบางนิดๆหน่อยๆก็ให้ท่านไปคิดมากทำไม คำว่าหอบความผิดหวังเนี่ย หนึ่ง มันจะน้อยเนื้อต่ำใจในบุญวาสนา แล้วมันยังจะเหยียดหยานคำว่าสิ่งที่ตนเองเกิดมาทำไมวิบากกรรมมันประดังประเดเข้ามา การให้มันก็เท่ากับว่า ได้ได้เปิดเส้นทางให้เขาเนี่ยมีทางเดินบ้าง อย่างน้อยๆเขาจะได้ไม่ไม่อคติ
ครับ
หนึ่ง ไม่อคติโลกเขาเรียกว่าโลกที่ที่ที่เขาอยู่ ก็อคติบุญวาสนาของตนเอง เธอดีไม่ดีบางคนก็ไปด่าพี่สางคางเหลืองว่าการแกล้งทำให้ทำให้เขานี้เนี่ยไม่มีบุญวาสนาอีก คือสองสามอย่างนี้เนี่ยมันเป็นวิบากกรรมของคนที่อยู่อยู่บนโลกของความผิดหวัง พอจากนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อก็เลยบอกเฮ้ยขอทำใจดีๆเอาไว้ คิดซะว่า เรา คือยึดยื่นความสุขให้ถึงไม่ได้มากก็ช่างก็ก็ ก็ไม่เป็นอะไร พอแต่วันนั้นวันกลับกลับมาก็มานอนก็ไอ อำเภอแม่ใจ ช่วงนั้นไอ้เสื้อแดงก็เสื้อเหลืองมันตีกัน <laughs> พอมันตีกันไปตีกันมามันไปทะเลาะวิวาทกันก็ไอ้สนามไอ้นั่นนะไอ้กรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพ
อ่าหลวงพ่อกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ อยู่ๆในโทรทัศน์นั่นมันดันบอกหวยนะ
อ๋อมีมีอีกมีอีก
มันดันบอกหวย เออมันดันบอกหวย <laughs> มันดันบอกหวยว่าถ้าใครอยากรวยให้ฟังทางนี้เรามีหวยให้แทง หวยของเราออกร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ยิบปากกาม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 าเขียนได้เลย
ครับ
ไปไปมามันก็เลยพูดน่ะไอ้ในโทรทัศน์ไอ้โทรทัศน์มันพูดว่า เลขงวดนี้จะออก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไอ้หลวงหลวงพ่อนี่ก็นั่งฟังนะเอ๊ะไอ้หามึงบอกกันสิบตัวแล้วมึงจะเอาตัวไหนมาไปแทงวะ เอ๊ะ มันก็บอกอยู่เนี่ยบอกไปบอกมาวนไปวนมาเนี่ย ทีนี้ไอ้พวกนี้มันไอ้พวกนี้มันกำลังมันกำลังทำกับข้าวอยู่ หลวงพ่อก็เลย ก็เลยทิ้งไอ้โทรทัศน์นั่นเนี่ยมาบอกมันเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ ไอ้หาโทรทัศน์นี่เนี่ยมันแปลกจริงๆเลย มันบอกว่าจะมาบอกหวยหลวงพ่อ แต่มันดันมาบอกหวยตั้งสิบตัวไม่รู้จะแทงอยู่ตัวไหน เอ๊ะ แล้วจะทำมีท่าไหนล่ะพวกมึงจะได้หวยแทงนี่วะ มันบอกมันบอกตั้งแต่มันบอกตัวไหนล่ะ มันบอกหนึ่งถึงศูนย์ บอกหนึ่งถึงศูนย์นี่แหละ แล้วมันจะเลือกให้มึงเลือกเอาว่าแทงตัวไหน ไอ้ไอ้ไอ้ตัวอ้วนนี่มันก็เงียบเด้
ครับ
มันก็ยกโทรศัพท์มาไอ้ช่วงนั้นหวยออกพอดี มันก็เลยยกโทรศัพท์แล้วก็มาแทง โทรศัพท์มามาแทงตัวละหมื่นนะ
โอ้
พอแต่เราออกจากพอแต่ พอจากนั้นพอถึงบ่ายสามเราก็ขับรถออกมา มาถึงตัวจังหวัดพะเยาหวยมันออก มันไปออกหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
เออหนึ่งศูนย์ พอหนึ่งศูนย์ขึ้นมาไอ้เจ้านี่ก็บอกหลวงพ่อฉันฉันถูกหวยเด็กถูกตัวไหน ถูก ถูกที่หลวงพ่อบอกมาเช่าเอง โอ้โหมึงจะไปจับตัวไหนมาผสมกันมันถึงได้หวย ก็หนึ่งศูนย์ยังไง มันบอกหนึ่งถึงศูนย์ฉันก็เลยเอาหนึ่งศูนย์สองตัว
แน่นอนแน่นอน
เราก็บอกอ้าวมึงมันฉลาดขนาดนั้นนี่ คือหลวงพ่อนี่ก็ไม่รู้ ทีนี้พวกเทวดาเขาก็เลยมาอธิบายเหตุและผลว่า เขาบอกว่าพวกคุณคุณทั้งหลาย ที่เราแสดงปาฏิหาริย์ให้พวกคุณเห็นเพียงแค่เล็กน้อยนี่นะ ก็เพื่อต้องการอยากให้พวกคุณนั้นเนี่ย คือเลือกอยู่ในฐานะที่มันควรจะเป็นและถูกต้อง ความเป็นความเป็นมนุษย์ ความเป็นเหตุผลของตัวของแต่ละบุคคลเนี่ย คือไปเลือกปฏิบัติไม่ได้ อยู่ยังไงจะให้ทวยเทพเทวดาเขารักใคร่เอ็นดู ไอ้นี้เนี่ย ก็ให้ถือก็ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ แต่ว่าอยู่ยังไงเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุข และไม่มีกรรมไม่มีเวร ทั้งโลกนี้และโลกหน้าไอ้นี้ก็ควรปฏิบัติควรทำ และควรเลือกค้นหาในการที่จะปฏิบัติ สองอย่างนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ เราจะต้องอาศัยสองอย่างนี้เนี่ย เพื่อความอยู่รอดในโลกนี้ ในปัจจุบันนี้ในความเป็นมนุษย์ของเรา สิ่งที่เราแสดงออกมา ไม่ว่าจะร่างทรงก็ดี ไม่ว่าจะพระภิกษุผู้ ผู้มักมากในการขอก็ดี เราก็อย่าไปคิดมันมาก ให้คิดซะว่า ถ้าเราพอมี เราก็จงสงเคราะห์เถิด เพราะบางอย่าง ความผิดหวัง มันไม่จำเป็นที่จะบรรยายออกมาให้คนทั้งหลายเขารู้ว่าความผิดหวังคืออะไร มันไม่มีมันไม่มีคำพูดที่จะไปอธิบายให้สังคมเขาเห็นได้ ฉะนั้นเนี่ย คำว่าความสุข คำว่า เรามี บางครั้งก็ อย่าไปอย่าไปคิดมันมากอะไรที่ควรยิบยื่นให้ก็ยิบยื่นไป แต่อย่าไปสอนเขา ในลักษณะของความเย้ยหยัน แต่ให้เขาด้วยความด้วยด้วยมิตรไมตรีอันยิ่ง เวลาให้ต้องยกมือไหว้ ด้วยความสวยงาม แล้วบุคคลผู้นั้นแหละ จะเป็นที่รักของอมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย ส่วนบางคนเนี่ย เขาเย้ยหยัน แล้วก็ชิงชัง ยกบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาพรรณนา ไม่มีวิญญาณคนไหนหรอกที่เขาจะอยากได้ปัจจัยเงินทอง อยากได้อาหารอยากได้บุญจากบุคคลเหล่านี้ เพราะว่ากินไปเจ็บปวดไป น้ำตาไหลไปเนี่ยมันมันมันสุขเสียที่ไหน ฉะนั้นวิญญาณก็ดีสัมภเวสีก็ดีโอปาติกะก็ดีเนี่ย เขาจะมีความสุขที่สุดถ้าเขาได้รับประทานอาหาร ได้รับบุญได้รับความช่วยเหลือ จากบุคคลผู้มีจิตใจที่ เขาเรียกโอบอ้อมอารีและไม่คิดมากและไม่ต้องไปสอนเขา เขาจะไปปัจจัยเงินทองไป ให้แบบไหนก็สุดแล้วแต่ ของพอสอนให้คนสอนแต่ของไม่พอสอนก็อย่าไปสอนเขา เพราะว่าเขาทุกข์อยู่แล้ว ถ้าโดนเขาสอนอีกก็เท่ากับว่าเอาเข็มเล็กๆเนี่ยเอาเข็มเล็กๆไปทิ่มแทงเขา เอ่อเขามาเจออาหารที่อร่อยแต่มามามาต้องมารับรู้ความเย้ยหยันนี่นะ เขาบอกไว้ว่า มันก็คือนรกทั้งเป็น สำหรับบุคคลผู้มีความผิดหวัง อันนี้คือหลวงพ่ออธิบายให้ฟังว่าเรื่องบุญ คือในฐานะที่หลวงพ่อเนี่ยเคยเจอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องภพเรื่องเราวิญญงวิญญาณเนี่ย คือเหล่านี้เนี่ยมัน คือเวลาเขาอธิบายมาเนี่ย คือมันมันมันจับมาปฏิบัติได้นะ อ่าจับมาปฏิบัติได้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่กับพวกกายทิพย์เนี่ยอยู่กับโลกวิญญาณเนี่ย คือหนึ่งอย่าเป็นคนที่ฉลาดมาก ถ้ารู้มากเกินไปนี่ก็อยู่ลำบาก คงแกเรียนมากเกินไปไอ้นี่ก็อยู่ลำบาก เป็นอาจารย์เก่งเกินไปก็อยู่ไม่ได้ที่จะอยู่ได้จริงๆนี่คือ ไม่ภาษา และก็เป็นคนซื่อๆเดียงสาน่ารัก ไอ้นี่อยู่ได้เลยอยู่ในอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อยู่ในอยู่ในเขาที่มันลึกลับก็อยู่ได้ นะ แต่ว่าถ้าอยู่กับแบบว่าถ้าเราเป็นผู้คงแก่เรียนนี่ ไอ้หานี่อยู่ในถ้ำไม่ได้นะนี่บีบคอตายนะ
เก่งเกิน
เออ เขาหาว่า เขาหาว่าจะอยากจะไปแผ่บาอยากจะไปสร้างบารมีทับเขาอีก วิญญาณนี่เหยียบก็เหยียบเราตายเลย แต่ถ้าเราอยู่ในโลกใบนี้ หนึ่ง อย่าไปคิดมาก แล้วก็เป็นคนง่ายๆสบายๆแล้วก็อย่าไปถือสาอะไรมันมีเหตุมีผลเกินขอบเขต แล้วก็อยู่ได้สบาย แล้วก็วานบอกเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีหาซาตาน ให้ช่วยดูแลคุ้มครองปัดเป่ารังควาน ไม่ให้ภัยพิบัติ